ข้อนี้โจทย์ให้สมการมา เขาบอกว่าพิจารณาสมการอันนี้ เขาถามว่าธาตุในวงเล็บเป็นธาตุในข้อใด สมการนี้เป็นสมการนิวเคลียร์เนาะ หลักการการเขียนสมการนิวเคลียร์ อันนี้เราต้องทราบกันเลยนะ หลักการ เขียนสมการนิวเคลียร์ มีอยู่2หลักการก็คือ 1 เลขมวลรวมตอนแรก จะเท่ากับเลขมวลรวมตอนหลัง แล้วก็หลักการที่2ก็คือ เลขอะตอมรวมตอนแรก Z ตอนแรก เท่ากับเลข อะตอมรวมตอนหลัง ถ้าใครจำ สัญลักษณ์นิวเคลียร์ไม่ได้เนาะ สัญลักษณ์นิวเคลียร์เนี่ยเขาจะเขียนเป็น X แล้วก็ A แล้วก็ Z ซึ่ง A เนี่ยคือเลขมวล ส่วน Z เนี่ยคือเลขอะตอม แล้วก็ X เนี่ยมันคือ อักษรย่อของแต่ละธาตุ ดังนั้นเราก็เข้าสมการเลย เลข A ตอนแรกเท่ากับเลข A ตอนหลัง A ตอนแรกเป็น 12 ตอนหลังก็ต้องเป็น 12 ด้วย นั่นคือ เลข A ตอนหลัง อันนี้เลยเป็น 4 เพราะว่า ตอนแรกเป็น 12 ตอนหลังก็ต้องเป็น 12 ด้วย แล้วต่อมาเลขอะตอม เลขอะตอม ตอนแรกกับตอนหลังก็ต้องเท่ากัน ตอนแรกเป็น 6 ตอนหลังก็ต้องเป็น 6 ด้วย ตอนหลังเลยเป็น 2 ธาตุอะไรที่มีเลขมวลเป็น 4 เลขอะตอมเป็น 2 ก็คือธาตุฮีเลียมนั่นเอง ข้อนี้ไม่ยากเนาะ 4 2 ข้อนี้เลยตอบช้อยข้อ 4 นั่นเอง ข้อสอบทดสอบเราเรื่องนิวเคลียร์นะ ถ้าใครยังไม่แม่นลองไปทวนได้ หลักๆข้อนี้เราต้องจำหลักการนี้ให้ได้ หลักการเขียนสมการนิวเคลียร์เนาะ ซึ่งสมการนิวเคลียร์เนี้ยสามารถเขียนได้อีกแบบหนึ่ง แบบแรกเนี่ยจะเป็นลูกศรอย่างนี้ ลูกศรเนี่ยเปรียบเสมือนเป็นเครื่องหมายเท่ากับ แต่มันสามารถเขียนสมการนิวเคลียร์ได้อีกแบบหนึ่ง ก็คือแบบวงเล็บ เราก็จะได้เป็น B11 5 แล้วก็วงเล็บเปิดไฮโดรเจน 1 1 ปึ๊บ ใส่เครื่องหมาย แล้วก็จะเป็นธาตุฮีเลียมตรงนี้ ก็คือ He 4 2 วงเล็บปิด แล้วใส่ธาตุ Be เข้าไปนะ ได้เป็น 8 4 อันนี้สามารถเขียนได้อีกแบบหนึ่งเนาะ หลักการเขียนสมการนิวเคลียร์สามารถเขียนได้2แบบ แบบวงเล็บหรือจะแบบลูกศรก็ได้